สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ บนชุด 3 ตัวครับ เม็ดเดียวนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์ กดแชร์ครับผมเนาะ มื้อวานนี้ผมไปขอขมาปู่ 578 ครับผมเนาะ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากว่า ปู่ 578 อายุกี่ปี แล้วก็บวชกี่พรรษาครับผม ปู่ 578 นะครับ อายุ 57 ปีนะครับ บวชมาแล้ว 23 พรรษาครับผมเนาะ เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม มาแจ้งให้ FC ทางช่องทราบครับผม วันนี้จะมีแนวทางครับผมของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว มาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม บนอย่างเดียวนะครับ ชุด 3 ตัวครับ แล้วก็อาจารย์ตี๋ให้มาครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ ให้ 8 นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ แม่นมากครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวครับ ให้ 9 ครับ ออก 90 ครับ ให้ 7 ครับ ออก 79 ครับ ให้ 1 ครับ ออก 17 ครับ ให้ 6 ครับ ออก 60 ครับ ให้ 4 ครับ ออก 42 ครับ ให้ 1 ครับ ออก 31 ครับ ให้ 8 ครับ ออก 89 งวดนี้ให้ 9 นะครับ งวดนี้ครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ นี่ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผม วิ่งล่างตัวเดียวของอาจารย์ตี๋ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ อาจารย์ตี๋วิ่งล่าง 8 20,000 ครับ ได้ 80,000 รวมทุนนะครับ เดี๋ยวให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ เดี๋ยวให้ FC ทางช่องดูครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับ ได้เลขวิ่งล่างเพราะมั่นใจมาก ล่างอย่างเดียว ลงทุนวิ่ง 8 ล่างตัวเดียว 20,000 ได้ 80,000 พร้อมทุนครับ นี่ครับผม งวดที่แล้วครับ เพิ่นให้มาครับผม นี่ครับ อันนี้งวดก่อนนะ นี่ครับผม วิ่งล่างตัวเดียวครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ งวดนี้ให้ 9 มาครับผม ก่อนอื่นครับ มาดูของหวยช่างคมก่อนครับ เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ว่าบ่เห็นคลิปของหวยช่างคมเลยครับ นี่ครับ งวดก่อนนะครับ หวยช่างคมให้มาครับ 0 2 กับ 3 ครับ 2 กับ 3 ครับ นี่ครับ 2 กับ 3 นะครับ เด่นที่ 3 ครับ 30 39 38 730 ครับ เลขออก 03 ก็ถือว่าเข้าครับผมเนาะ งวดถัดไปครับ ช่างคมให้ 40 ออก 04 นะครับก็ถือว่าเลขช่างคมครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว 2 งวดติดต่อกันครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ของช่างคมครับ นี่ครับผม ลายมือช่างคมครับ ของช่างคมงวดนี้ครับ วิ่งบนล่างครับ เด่น 1 รอง 0 ครับ เด่น 1 รอง 0 ครับ เลขติดครับ 6 7 8 นะครับ เลขติด 6 7 8 ครับ จับคู่ครับ 07 08 17 18 06 16 ครับ เน้นที่ 17 18 แล้วก็ 16 ครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 4 1 7 นะครับ 4 1 7 นะครับ ของช่างคมงวดนี้นะครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ หวยช่างคมครับ มาครับผม มาดูของอาจารย์ตี๋ครับ บนชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ นำมาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเนาะ เพื่อเป็นแนวทางครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ งวดนี้ให้มาครับ งวดนี้ให้มา งวดนี้ให้มาครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องก่อนครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube เท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเฟซปลอม เพจปลอมนะครับ งวดนี้ครับ อาจารย์ตี๋ให้มาเม็ดเดียวครับ บนครับ 827 ตัวเดียวครับ 827 ตัวเดียวครับ บนอย่างเดียวครับ นี่ครับผม เพิ่นว่ามีสูตรใหม่ป้ายแดง มานำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ รอก่อนนะครับ สูตรใหม่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ลงคลิปอาจารย์ตี๋ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 827 นะครับ แล้วมาดูครับผม ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผม นี่ครับ งวดที่แล้ววิ่งบนนะครับ 5 กับ 9 ครับ มาที่ 5 ครับ 5 มาหลักร้อยครับผมเนาะ นี่ครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ บนอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับ 7 กับ 4 ครับ 7 กับ 4 ครับ จับคู่ครับ 71 75 41 45 นะครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ บนอย่างเดียวนะครับ มาครับ มาดูของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งเบี้ยแก้หรือว่ากำไลหยกของหลวงปู่ศิลาครับผมเนาะ สามารถทักไลน์มาได้ที่ 065 241 7438 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์แม่น้องคำแพงครับ 065 341 8836 นะครับ 065 341 8836 นะครับ แล้วก็เบอร์ผมครับ 065 241 ครับ แล้วก็ 7438 นะครับ ตักเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาครับผมเนาะ <coughs> อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ นำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม อาจารย์ตี๋แปดริ้ว หรือว่าใครสนใจเลขลาวผมครับผมเนาะ ไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับ มื้อนี้เลขลาวมั่นใจมากครับผมเนาะ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์นะครับ บนอย่างเดียวครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ บนอย่างเดียวครับ เม็ดเดียววัดใจครับผมเนาะ เม็ดเดียววัดใจครับ เม็ดเดียววัดใจครับ 827 นะครับ 827 นะครับ 827 นะครับ เม็ดเดียวครับ วัดใจครับ 827 ครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับผมเนาะ ส่วนใครรอชุดล่างหรือว่าชุดเต็มบนล่างรอก่อนนะครับ ลงวันที่ 16 ครับ ทับ 7 ทับ 67 ครับ นี่ครับผม <coughs> มาดูวิ่งล่างตัวเดียวก่อน นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียว แม่นมากครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 เข้ามาแล้ว 7 งวดติดต่อกันครับ วิ่งล่างตัวเดียวของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ งวดที่แล้วเพิ่นวิ่ง 8 20,000 ครับผมเนาะ ได้ 80,000 รวมทุนครับ งวดนี้นะครับ วิ่ง 9 ครับ งวดนี้วิ่ง 9 ล่างเม็ดเดียวครับ แต่ว่าคลิปนี้จะมาลงเน้นย้ำให้ FC ทางช่อง บนอย่างเดียวครับ เม็ดเดียววัดใจครับ 827 นะครับ 827 ครับ เม็ดเดียววัดใจครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผม 827 นะครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ ส่วนใครรอของแม่สระบุรีนะครับ แม่สระบุรี เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ แม่สระบุรีให้มาครับผมเนาะ นี่ครับผม ห้าสูตร หลัก 10 ล่างชนกัน นี่ครับ งวดที่แล้วครับ 8 กับ 9 นะครับ มาทั้งสองตัวครับผมเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ครับผม จะลองโทรถามแม่ว่าได้ไปครับผมเนาะ ถ้าได้แล้วก็จะลงให้ FC ทางช่องนะครับ ของแม่สระบุรีครับ เอา กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ไม่เสียตังค์ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ